ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ ช่างชัยก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วครับ เอฟ ซี ก็ทำเครื่องทำโครงอยู่ในร้านนี่แหละนะครับเนาะก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะที่ติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับเนาะวันนี้อัปเดตวันที่เก้าธันวาคมนะครับเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับเนาะ ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายนะครับที่ติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับเนาะอย่างเช่นนครสวรรค์สิงห์บุรี อำเภอบรรพตพิสัยนะครับเนาะแล้วก็ อะไรแถววัดโบสถ์นะครับพิโลกนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับถ้าที่ติดตามมาในช่องรถไถคนจนนะครับเนาะ ก็ร้านทวีชัยวันนี้ก็ลงของใหม่นะครับเนาะก็ เดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเนาะมาเปิดหัวกันด้วย โครงรถสวยๆนะครับ เอฟ ซี เป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ โครงรถสวยๆเลยนะครับเป็นบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมตัวใหม่หางปีกนะครับ เอฟ ซี นะครับเป็นโครงเช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี หางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับมีรับประกันเกียร์ให้พร้อมเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี รีบๆเลยนะครับสายบิ๊กจิ๋วนะครับสายสยามแท็กเตอร์นะครับ สายจักรเพชร สยามแท็กเตอร์นะครับโครงใหม่ๆสวยๆนะครับ เอฟ ซี เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ไปมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับหรือจะเป็นในด้านยางใหม่กระทะใหม่นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ คู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี ยางพร้อมกระทะนะครับเป็นยางหล่อ เอ นะครับเนาะนิ่มๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงนะครับราคา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับยังมีให้เลือกให้ชมไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าตัวแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะครับค่อยดูไปนะครับ โครงน่าจะเป็นร้อยสองร้อยตัวนะครับ เอฟ ซี นะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวช่างชัยจะพามาดูด้านหน้ากันนะครับ เครื่องโครงนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เอฟ ซี ตัวละ เก้าพัน หมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็นในด้าน ที เอฟ แปดสิบห้า เจ้าโลกนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับในนิ่มๆเลยนะครับท่อยังขาวอยู่เลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ เป็นเครื่องบิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ล้อเหล็กวางบนโครงนะครับ โครงเครื่องวางบนล้อเหล็กแม่ เอฟ ซี ก็ไอ้ช่างชัยก็พูดไปนะครับ ลืมไปแล้วนะครับ เบอร์นะครับ มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ติดกับไฟแดงไทรงามนะครับ จะเจอร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเนาะมาดูด้านนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวจะเป็นโครงคอสโมนะครับ เครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า นะครับ ยันมา หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี อาร์เอิร์กยังไม่เคยได้ถอดได้เลยนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ รับประกันข้างในให้เลยว่านิ่มแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนไทยแลนด์นะครับ ยาวหกศอกครึ่งนะครับ เปิดข้างนะครับ คัสซีสวยนะครับ ยางยังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยางยังดีอยู่นะครับกระบุงกระบะสวยนะครับ ตัวนี้หน้าตัดนะครับ เอาเครื่องมาใส่ เอฟ ซี ก็ขับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ยังมีสินค้าให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับ เครื่องก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวน่าจะได้อยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไปเดี๋ยวช่างชัยจะพาไล่ดูนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิลนะครับ เปลี่ยนปลอก เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนลูกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ เดิมๆ ตัวละ หมื่นแปดพัน นะครับ หรือจะเป็น อี ที เก้าสิบห้า เดิมๆ ติดนิ่มๆ นะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หรือจะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า บิลนะครับ เป็นปลอก เป็นแหวน เป็นลูกนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาเลือกมาชมได้เลยนะครับ สายคูโบต้า สายยันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เสียงในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศ ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ เดิมๆนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับของชาวเกษตรกรนะครับเนาะช่องรถไถคนจนนะครับก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับบิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกนะครับไฟเฟยติดใหม่หมดเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับเออ เอฟ ซี ฝากด้วยตัวนี้ยันมาสิบแรงนะครับยันมาสิบแรงหัวขาวนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับเนาะ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี มาเลือกชมได้เลยนะครับยันมาสิบแรงนะครับ ยันมาสิบแรงนะครับตัวละ แปดพัน บาทนะครับ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากโครงบิวไว้ด้วยนะครับโครงบิวสภาพสวยๆนะครับเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นบิ๊กจิ๋วสยามแท็กเตอร์สิงห์สยามโครงนก เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับเข้ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้จะเป็นยันมาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสภาพสวยๆนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นยันมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยึดนะครับสภาพหลุดจำนำนะครับ ตัวนี้เครื่องยึดนะครับยันมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสภาพไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นพัน นะครับ ยันมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสภาพสวยๆนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับเป็นโครงเช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเดี๋ยวช่างชัยจะพาไปดูโครงนกนะครับ อ่ะไปดูในอู่กัน นะครับเนาะก็ช่างชัยก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ หลายๆท่านก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันแล้วนะครับเนาะไงก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ โครงนก เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับเป็นโครงผ่าเค้กนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี นกสวยๆเลยนะครับ เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับเข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับมาดูชมได้เลยนะครับโครงนก เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับนี่ก็จะเป็นโครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับเนาะ นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี โครงนกนะครับ เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับเข้าแล้วนะครับ โครงกำลังทำออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ก็เป็นโครงเช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเขามาดูข้างในนะครับนี่เป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ เช็คทุกจุดนะครับ เห็นไหมครับ กว่าจะออกมาเป็นสีได้สติกเกอร์ได้นะครับเราต้องผ่าใหม่หมดเลยนะครับรื้อๆใหม่หมดนะครับอย่างกับเครื่องเนี่ย เอฟ ซี ถ้าช่างชัยบอกเป็นเครื่องบิ้วนี่บิ้วบิ้วบิ้วถึงนะครับ เอฟ ซี คือถอดใหม่หมดเลยนะครับเช็คใหม่ผ่าใหม่นะครับ ลูกเลิกเดียวเอาออกหมดเลยนะครับข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับคือเราทำแล้วเรารับประกันให้ลูกค้านะครับ เนี่ยอย่างกระโครงนะครับเนาะกว่าจะออกไปแต่ละตัวนะครับต้องผ่ารื้อหมดทุกจุดนะครับเพราะว่าเราทำแล้วต้องทำให้ถึงนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าทำทำสีแล้วก็ประกอบใช้ได้เลยนะครับลูกค้าไปใช้ไม่ได้ก็จะเสียร้านนะครับเนาะ ก็ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ช่องรถไถคนจนด้วยนะครับกับช่างชัยนะครับเนาะ ก็ ตอนนี้ช่างชัยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนะครับ ฝนก็จะตกทุกวันทุกวันนะครับเนาะ ก็ร้อนแล้วนะครับ อะไรอะไรก็เปลี่ยนอากาศไปเยอะนะครับเนาะก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับช่างชัยวันๆก็จะขุกอยู่ข้างในในอู่นี่แหละครับเนาะไม่ได้ไปไหนแล้วครับ เลี้ยงวัว <laughs> นะครับเนาะก็ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าเอออย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ